พี่ปุ่นมันมีเอ่อวิกฤตอยู่สามอันที่คุณอ้วนภูมิธรรมพูดบ่อยๆหนึ่ง
อืม ว่าต้องเร่งว่าต้องเร่ง
ว่าต้องเร่งทำในเหตุการณ์นี้นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมต้องจับมือกันลักษณะแบบนี้
อืม ครับ อืม
นั่นก็คือวิกฤตเรื่องความขัดแย้งก็คือวิกฤตของความขัดแย้งในสังคมสองก็คือวิกฤตรัฐธรรมนูญสามก็คือวิกฤตเศรษฐกิจก็คือปากท้องของประชาชน
อืมอืมวิกฤตรัฐธรรมนูญ
อืม
ที่จะรีบแก้เคยได้ยิน
จึงต้องจับมือแบบนี้
เคยได้ยินไหมรัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีไซน์มาเพื่อพวกเรา
ครับ
เคยได้ยิน
ครับผม หลาย
กลาง
พวก
รอบด้วยครับ
รายการ
พวก
อืม
ด้วย
เรานี่คนที่พูดบอกดีไซน์มาเพื่อพวกเราพวกเราหมายถึงอะไรถ้าเป็นพรรคการเมืองถ้าเป็นพรรคการเมืองก็พลังประชารัฐถูกไหม
หมายถึงฝั่งเผด็จการ อ่า พลังประชารัฐ
อืม
ตอนนี้คนพูดย้ายมาอยู่เพื่อไทยละจริงๆก็เป็นนักการเมืองอาวุโสก็เคารพนับถือกันไม่ได้มีอะไรแต่ว่า
ครับผม ครับผม
พอไป refer ผมก็ต้องบอกทุกครั้งว่าจริงนับถือท่านนะไม่มีอะไร
ครับผม
พอมาอยู่เพื่อไทยผมก็เข้าใจว่าเขาอ่านเกมขาดเนี่ยเพราะว่าท่านไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลยแม้แต่วินาทีเดียวนะ
อ
ครับผม
แต่เกิดมาชีวิตการเมือง
ืม
สามสี่สิบ ปีเนี่ยทำเพื่อประเทศชาติ
ครับ
อืม
มาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอ่านว่าเอ้ยก็ประชาชนมาทีนี้ถล่มทลายรัฐธรรมนูญที่ดีไซน์มาขนาดไหนเนี่ยมันก็บิดเบือนเจตนารมณ์ประชาชนเยอะขนาดนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีผลแล้วฉัน
ครับ อืม
อืม
ย้ายมาเปล่าโอ้ถ้าศัพท์นั้นเขาเรียกนกต่อป่ะ
อืม
คือย้ายมาแล้วก็ดึงทั้งหมดไปอยู่รวมทางนู้นหมดเลยก็กลายเป็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ดีไซน์มาเพื่อพวกเรามันรวมพวกเราเพิ่มมาอีกนะ
อืม
รวมเพื่อไทยไปด้วยทีนี้ถามว่าของเดิมที่จะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะแม่งไม่ได้ดีไซน์มาให้กูอะ
เออเออ ๆ ๆๆ ๆอือฮึ ๆ ๆอืม
แล้วเดี๋ยวนี้มันดีไซน์มาให้กูแล้วอะ
อือฮึ
แล้วก็ใช้กลไกนี้กลไกที่เคยทำร้ายตัวเองมา
อืม
ในการที่จะแยกกับก้าวไกลไปอะไรไปก็ได้เริ่มใช้กลไกของรัฐธรรมนูญนี้อย่างถึงพริกถึงขิง
อืม
มันก็เกิดประโยชน์เอออันนี้ถูกต้องอันนี้กรุ้งกริ้งได้ได้ได้ตรงจุดมาก
อืม ครับผม
ใช่กุ้งกิ้งเอาซะกูท้อเลยตอนนี้
ปิ๊บอ่ะปิ๊บก็ถูกปิ๊บก็ถูก
โอ้